น้องเกรซสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ก้อย
ค่ะพี่ก้อยเพิร์ดครูบายพี่ก้อยนะคะ แล้วก็ welcome to the channel นะคะ จะบอกว่าพี่ก้อยอาจได้ทำโพลใน Instagram แล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เทรนด์ของสายการบินแขกมา แล้วก็ Qatar Airways ก็เป็นสายการบินที่ได้รับ request สูงสุดก็เลยต้องมาถามจากลูกเรือตัวจริงเลยดีกว่า แล้วก็น้องเกรซก็เป็นลูกเรือสายการบิน Qatar Airways นะคะ ก็ให้น้องเกรซแนะนำตัวนิดนึงดีกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเกรซนะคะตอนนี้อายุ21ปี27ปีค่ะเป็นลูกเรือสายการบิน Qatar Airways นะคะวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ที่โดฮาค่ะ
อืมโอเคเยี่ยมเลยทีนี้ก็เข้าเรื่องเลยดีกว่าอยากให้น้องเกรซแชร์ประสบการณ์ของรอบที่ตัวเองสมัครนิดนึงของน้องเกรซเป็นรอบปีอะไรนะ
ปี 2017 ค่ะ
อ่าโอเคก็เป็นช่วงก่อนโควิดเนาะเออ
ใช่ค่ะ
โอเคยังไงบ้างนะ
ค่ะก็ปี 2017 นะคะเป็นช่วงก่อนโควิดเนาะก็ของเราอ่ะจะเป็น walk in ค่ะก็คือไม่จำเป็นต้องได้ invitation จะแบ่งเป็น 2 วันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับประเทศที่สายการบินไปเปิดรับนะคะบางประเทศอาจจะแค่
อืม
process วันเดียวแล้วจบแต่ของที่ไทยเนี่ยมักจะเป็น
อืม
2 วันค่ะในปี 2017 เนี่ยจะแบ่งเป็น2วันรอบแรกจะมีแค่ CV drop ค่ะก็คือชาวไทยเรียกกันว่ารอบ3วิ
ใช่ใช่
ค่ะ ก็คือเดินเข้าไปหากรรมการยื่น CV แนะนำตัวเบื้องต้น ถ้ากรรมการเขาสนใจหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมจาก CV เนี่ยเขาก็จะถามคำถามประมาณ1-3ข้อค่ะ
อืมอ่ะน้องเกรซได้อะไรลูก
ประมาณนี้ ค่ะตอนนั้นก็จะได้ว่าทำไมเราถึงอยากเป็นลูกเรือข้อแล้วก็ข้อที่2ข้อดีของเราคืออะไร ข้อที่3ก็คือตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคก็คือถามคำถามทั่วไปนั่นแหละเกี่ยวกับตัวเราอืมโอเคโอเคก็เออเด็กๆก็ควรจะเตรียมคำถามนี้ไว้พี่ก็ว่ามันเป็นการเก็งข้อสอบอยู่แล้วนะสามคำถามนี้อืม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเป็นคำถามเบื้องต้นเลยก็คืออันเนี้ยคิดว่าเขาน่าจะดูแค่ว่าเราภาษาอังกฤษคิดไวตอบไวไหมสั้นกระชับค่ะส่วนวันที่สองนะคะเริ่มมาเลยก็จะเป็น English Test ค่ะ Test ก็จะมีทั้งข้อกาเติมคำเล็กน้อยแล้วก็มีเขียน essay ประมาณตอนนั้นไม่แน่ใจว่า100ถึง150คำประมาณนี้นะคะฉะนั้นก็แนะนำให้ลองหาหัวข้อ
อืม
essay นะคะไปลองฝึกเขียนดูระหว่างรอ invitation รอบนี้ค่ะ
โอ้ เลิศเกดได้หัวข้ออะไรลูก
ใช่ค่ะ ตอนนั้นได้ว่าถ้าเรามีโอกาสเปลี่ยนแปลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งในตัวเราเนี่ยเราจะเลือกเปลี่ยนอะไรเพราะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมโอเคคำถามหา
ใช่
attitude นะอืม
ใช่ค่ะใช่แนะนำให้เลือกที่จะเปลี่ยนแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายหรือว่าเป็นนิสัยก็ได้ได้ทั้งสองอย่างนะคะแล้วก็พอหลังจากทำ essay หรือว่า English Test เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะประกาศทันทีว่าใครได้ไปต่อ ค่ะรอบถัดไปจะเป็น
อืม
Chit Chat ค่ะคืออันนี้จะขึ้นอยู่แต่ละรอบที่เขาเปิดรับนะคะอาจจะเป็นบัตรคำสั้นๆแล้วพูดเลยหรือจะเป็นบัตรคำที่เป็นคำถามอย่างรอบของเกรซเองเนี่ยเกรซจะได้เป็นคำถามตอนนั้นได้คำถาม คิดว่าบนโลกเนี้ยเราควรจะมี personality อะไร ที่ทำให้โลกเราแบบสงบสุขอะไรประมาณนี้ค่ะ
เอ้ยโอเคเอออันนี้คือเป็นคำถามแนวแบบ
ก็
Qatar Airways เขาจะถามที่มันแบบ
ใช่
คำถามนางงามที่มัน beyond จากเรซูเม่
ใช่ นางงามแล้วก็ attitude คือจะไม่ได้เวอร์มากแต่ว่าเหมือนเขาจะดูพันหนึ่งคือภาษาเลยสองคือการรวบรัดในการตอบคือไม่ต้องร่างยาวคือตอบว่าเราต้องการอะไรเหตุผลเพราะอะไรสั้นๆพอค่ะเพราะว่าบนเครื่องอ่ะ เวลาเราเจอลูกค้าอย่างเงี้ยทักษะการพูดมันต้องเร็วเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดในการทำงานอันนี้ก็อาจจะดูตรงนี้ด้วยใช่
อ่าใช่ก็คือproblem
ค่ะ
solving skills เนอะคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านั่นเองใช่ไหมคะเออโอเค
ใช่ค่ะ ใช่เลย ค่ะ ค่ะพอผ่านก็ประกาศเหมือนเดิมใครไปต่อนะคะก็จะเป็น Group discussion อันนี้จะเป็นแบบสบายๆนะคะแบ่งกลุ่มง่ายๆแล้วก็โยนคำถามมาอาจจะเป็นคำถามแบบให้หาข้อดีข้อเสียของอะไรบางอย่าง
อืม
แล้วเราก็มานั่งคุยกันปกติรอบนี้จะไม่ค่อยคัดคนออกนะคะ
อ๋อ
แต่จะขึ้นอยู่กับปีเหมือนกันบางปีก็คัดบางปีก็คือผ่านทั้งหมดประมาณนี้ค่ะ
อืม
แต่แนะนำว่าก็ให้ทำตัวให้สบายๆค่อยๆพูดค่อยๆอธิบายประมาณนี้ ทีนี้รอบของเกสเนี่ยผ่านหมดทุกคนค่ะก็จะถึงรอบ final final ก็จะมีการพูดเรื่องเกี่ยวกับสายการบินสวัสดิการเบื้องต้นแล้วก็ให้เขียนใบสมัครตัวจริงค่ะ
เออ
พอใครเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถต่อคิวทำ final ได้เลยจะใช้เวลาประมาณ15-25นาทีค่ะ
อ๋อโอเคต่อคนเนาะ
ค่ะ
Final interview
ใช่ค่ะก็คืออันนี้คำถามคือเจาะลึกทุกอย่างที่อยู่ใน CV เราทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นคำถามนอกเหนือที่แล้วแต่กรรมการเขาจะตั้งคำถาม มาถามเราค่ะ
อ่าโอเคส่วนใหญ่ก็เป็นคำถามถามตัวอย่างการทำงานที่เราเคยทำในอดีตนั่นแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะที่แน่ๆเลยอยากให้เพื่อนๆเตรียมก็คือพยายามนึกถึงว่างานปัจจุบันเรามีปัญหาอะไรแล้วตอนนั้นเราแก้ไขยังไงผลออกมาดีไหมอันนี้น่าจะได้เจอทุกคนค่ะ
อืม อ่าโอเคก็คือตอบเป็นแบบ star technique เนาะตอบ
ใช่ค่ะ
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วยังไงต่อแล้วเราก็กลับบ้านรอผลนานไหมคะ
ตอนนั้นก็คือเขาจะมีเมลส่งมาให้ส่งรูปเสร็จแล้วรอประมาณ1-2เดือนนะคะขึ้นอยู่กับนี่คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับ notice period ที่เรากรอกในใบสมัครด้วย
อืม
ว่าบางคนมีงานประจำบางคนเป็นพาร์ทไทม์สามารถเริ่มงานได้เลยก็อาจจะความเร็วอาจจะไม่เท่ากันแต่ให้ สำรองไว้ว่า1-2เดือนค่ะ
อ๋อแต่ว่ามีคำถามเพิ่มเติมมาพี่ก็เอามารวบรัดอยู่ในคลิปนี้เลยก็น้องถามว่าหมวยหน้าไม่คมเป็นแอร์แขกได้ไหมคะคือเขาจะเลือกไหมไม่มั่นใจ
ได้ค่ะ อันนี้ดูหน้าเรานะคะว่าหมวยไหม ก็คือด้วยความเป็นสายการบินระดับประเทศเนาะเป็น international ฉะนั้นมันมีมากกว่า100สัญชาติบนโลกค่ะที่ได้ร่วมงานกับสายการบินนี้ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหมวยหน้าคมสายการบินรับหมดขอแค่ว่าเราตรงกับคุณสมบัติที่เขาต้องการมีทัศนคติการตอบคำถามการดูแลผิวดูแลสุขภาพตรงกับที่สายการบินต้องการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลุคไหนก็คือได้หมดเลยค่ะ
เออพี่ก้อยก็เห็นด้วยนะเพราะว่า
ใช่
เอาไม่งั้นหมวยหมวยก็ไม่มีเลยสิใช่ไหม
ใช่สาวจีนสาวเกาหลีเยอะมากในสายการบินนะคะ
อ่าโอเคทีนี้อยากให้แนะนำอะไรถึงรอบล่าสุด 2021 ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับรอบน้องเกรซแล้วแหละเพราะว่าเกรซคือไม่ได้ทำวิดีโอออนไลน์ใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ตอนเนี้ยน้องๆคือกำลังจะอยู่ใน process ของการรอไป invitation day หรือว่า assessment day อยู่คือเขาทำออนไลน์วิดีโอ interview เสร็จแล้วอืม
ค่ะก็ระหว่างรอ invitation นะคะอยากจะแนะนำให้ฝึกตอบคำถามเยอะๆแล้วก็ฝึกเขียน essay ด้วยเพราะว่าวันถ้าสมมติว่ายังมีการเขียน essay อยู่วันจริงอ่ะอาจจะไม่ทันแล้วก็
อืม
แนะนำให้เขียนแบบสะอาดค่อยๆเขียนค่อยๆลบอะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจตรงนี้ว่ากรรมการดูไหมแต่ว่าตอนเกก็คือไม่มีรอยลบเลยค่อยๆเขียนค่อยๆอธิบายแล้วก็ ถ้าเขาบอกว่าห้ามเขียนเกินเท่าไหร่ก็ห้ามเกินนะคะเพราะว่าถือว่าเราไม่ได้ทำตกกติกาก็อาจจะทำให้เราตกรอบได้ประมาณนี้ค่ะ
อืมโอเคเอาบวกบวกลบนิดหน่อยได้เนาะ
ใช่แล้วก็ เออลบดีกว่าบวกค่ะถ้าเกินคือมันจะไม่ได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็มีสติด้วยนะที่สำคัญต้องสติค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเราตอบดีมากเลยอะสมแล้วที่ได้
<laughs>
เออจริง
เขินจัง
ๆเห็นด้วยเห็นด้วยคือพี่ก้อยจะบอกว่าสมัยพี่ก้อยสมัคร
ค่ะ
Fly Dubai เนาะซึ่งเดี๋ยวไว้จะมารีวิว Fly Dubai นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นอีก request หนึ่งกรรมการอะบอกเลยว่าดู handwriting แล้วก็ความแบบ well organized ในตัว essay เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่มันควรที่จะแบบสะอาดเป็นระเบียบลายมือสวยที่สำคัญก็คือเรื่อง
ใช่
attitude แล้วก็ตาม instruction ของเขาเนาะถ้าเขาเอา100ก็ 100ประมาณนี้โอเค่มากเลยน้องเกรซแบบเลิศอวยพรเลยแล้วกันเนาะอวยพรเพื่อนๆที่รอไปสมัครแล้วก็ขอสามคำให้เพื่อนๆแบบ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ
keep in mind ให้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะใดๆคือมีสติตั้งใจเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยถ้าเราซ้อมมาอย่างดียังไงวันจริงถ้ามีสติเอกสารครบยังไงเราต้องผ่านเข้ารอบถึง final แน่นอนค่ะ
เย้
ไปโชคดีค่ะ ค่ะ
ดีมาก
ถ้าให้สามคำกับแอร์กาตาร์นะคะอยากจะให้ทุกคนมีหนึ่งคือ friendly
อืม
สองคือ problem solving skill ค่ะ
เออ
สามก็คือ strong communication ค่ะ
เออเฮ้ยชอบมากเลยอ่ะ
ค่ะ
Grace Idol Grace จะกลายเป็นแบบว่าไอดอลของเพจแล้วก็มี FC นะคะ
โอ้โห ค่ะ
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถถามไว้ในคอมเมนต์ได้เนาะเดี๋ยวเกรซ
เดี๋ยวจะมาช่วยตอบกับพี่ก้อย
โอ้ยน่ารักมาก
ค่ะ
คือจะบอกว่าเดี๋ยว ชีวิตในโดฮาเดี๋ยวเราถัดไป EP ต่อไปแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวนะคะ
ใช่ค่ะใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาในช่องพี่ก้อยนะคะเดี๋ยวเผื่อเก๋ตอบได้จะไว้ในคลิปหน้าเนาะ
นี่ <laughs> ปิดคลิปให้พี่ก้อยเลยขอบคุณมาก
<laughs> ได้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอพี่ก้อยกับน้องเกรซใน EP หน้าแน่นอนนะคะพี่ก้อยสวัสดีบายพี่ก้อยแล้วก็น้องเกรซลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ